คนในเมื่อวันปีใหม่
วันนี้
ปีใหม่นี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
กิจกรรมห่มผ้า
นะครับท่านใดที่ดวงดีอยู่แล้วนะก็จะ
พระธาตุอีแขนนะครับ วันนี้
หนุนนำ
เป็นกิจกรรม
นะยิ่งขึ้นไป
ศิษยานุศิษย์ศรัทธาญาติโยม
นะเพื่อความเป็น
อยู่ข้างล่างส่วน
สิริมงคล กับทุกท่านแล้วก็ครอบครัว ขอให้พวกเราได้ตั้งจิตตั้งใจ
ขอปากกา
นะอธิษฐานจิตอธิษฐานใจ เขาเรียกว่าอธิษฐาน
ตะแลมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึงบ่ครับขอปากกาหน่อยครับ
เข้ามาใกล้ๆนะครับ จะได้ จะได้ถึงเร็ว
ครับผมครับ
ส่งไม้ต่อเข้าไปเลยนะครับต่อไม้ที่ท่านถืออยู่นะครับเราส่งต่อให้ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เราจะได้ นำไปประกอบพิธีนะครับ ครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ หลวงพ่อบุญจะได้นำกล่าวครับ
สิริสุภมัสถุพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่การดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นำคอยจากต้นนางรังทั้งคู่เมื่อปีมาเซ็งเพ็งวันอังคาร เลิกนุราชอันลือชัยทรงเวลาปัจจุบันสมัยใกล้รุ่ง ครั้นเวลายามหนึ่งยังมีพระอนุรุทธะเถระเจ้าไปไขข่าวแก่ชาวเมืองกุสินาราทั้งหลายทราบนั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พรรษา ปัจจุบันสมัยกุมภาพันธมาสสุรทินที่หนึ่งวันอาทิตย์วันนี้เป็นปัจจุบันวาน รวมศาสนายุการแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีนัยยะอันพุทธบริษัททั้งหลายจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ บัดนี้ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายภายในมีพระสงฆ์เป็นเขาภายนอกมีตัวยทายกอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย
ฝากบุญฝากกุศลไว้ นะ พระธาตุอีแขน ที่วัดถ้ำพระไทย
จะได้ประกอบพิธีค้ำโพ
ขออนุญาตลงไปข้างล่างนะครับ
เพื่อเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนาเพราะต้นโพนั้นเปรียบประหนึ่งว่าเป็นสถานเป็นต้นไม้ที่สำคัญ
มาทันพิธีพอดี
เป็นที่บรรลุ
นะครับ ลง
เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า
รถมาก็ทันพิธีพอดีนะครับสำหรับ ผู้ใหญ่ตึง ผู้ใหญ่สมัย
จึงได้ถือเอาต้นโพต้นนี้
ยายศรี พอครับอืม
เป็นต้นโพที่เปรียบประหนึ่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคได้ ตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเพื่อเป็นการค้ำชูอายุพระพุทธศาสนา เป็นการค้ำชูอายุประเทศชาติบ้านเมืองเป็นการ
ตัว สาธุ
ค้ำชูอายุของพวกเราเราพุทธบริษัททั้งหลายให้เป็นผู้ที่มีอายุยืน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัทวิงอาโปเตโชวาโย ชายตังสรณังคัจฉา รูปังเวทนังสัญญังสังขารังวิญญาณัง นาทานาทาตังสรณังคัจฉาติลุลมัตเวทยักตัตโตตัตโทนสเรโยมถึงโตมะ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 คัจฉันตินมัทธาตุตัง สรณังโตมธาตั้งโตมธาสี่ขันธ์ห้าตั้ง ธาตุสี่ขันธ์ห้าของวัดวาพระศาสนาจงตั้งธาตุสี่ขันธ์ห้าพระภิกษุสามเณรทั้งหลายธาตุสี่ขันธ์ห้าจงตั้งธาตุสี่ขันธ์ห้าทวยทายกอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่เข้าสู่มณฑลพิธีในคราวครั้งนี้ธาตุสี่ขันธ์ห้าจงตั้ง ตั้งให้ค้ำให้คูณตั้งให้มั่นให้ยืนตั้งให้กว้างให้ขวางตั้งแล้วให้สั่งลูกปุ๊กคืนตั้งแล้วให้แคล้วคลาดปลอดภัยตั้งแล้วให้หายเสียจากโพยภัยทั้งหลายทั้งปวง ตั้งอธิอุณสวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโร สัพพสตาหิตตายะตังตวังคันหาหิเทวเตปริวัชเชลาสทันเดอมนุเสหิปาวเกพยเคนาเควิเสภูเต อาการะมรเนนวาสัพพสมามรณะมุตโต ทาเปตวากาละมลิตังตัสเสภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาสุทธาสีลังสมาทายะธัมมังสุจริตังเจเล ตัสเสภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทา ลิขิตังจินติตังปูจังทรนังวจนังคลุงปะเลสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัฏติติอายุปวัฏติติ อายุปวัฏติ ติ